ครับ สนามเส้าธงนะครับสนามเส้าธงจนวันที่เก้าวันที่สิบสองวันนะครับมาเยี่ยมขอกันเหมือนทุกเดือนที่ผ่านมาครับอยู่กันมากมายทีเดียวครับว่าจนตัวเรามากันเม็ดหมู่บ้านเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาเต็มที่นะครับ เราอยู่กับดุกดางแปดเส้นเหล็กเรื่อยคิงคองของนายเบียร์ ขายคู่น้องนัดชา
ครับผม
ครับถูกต้องนะครับขายคู่น้องนัดชาทันแหล่ปลายเข้าทันแหล่อารมณ์วัวแหล่อะไรต่ออะไรนะครับ ครับชนกับแดงเบญจวรรณหรือว่าชุดห่วงของน้องบอลขายคู่ซับว่าอยู่ที่คุณนาดทรายนะครับครับชนกับวัวนาดทรายครับ เอาไอ้ไอ้ว่าชนกับวัวของสนามนั่นเองครับดุกดางแปดเส้นเหล็กหรือคิงคองชนวัวนี้ว่าถี
ร่องหัวร่องกับหัวร่อง
วัวถีสองครับนะ วัวแดกเราชนจาก
ทีนี้กัน
จากที่นี้นะครับผ่านเราทงมาแล้วหนึ่งวัวนะครับวัวแดกนี้เราชนเป็นต่อเป็นรองครับนะ
เป็นเป็นตอกับเป็นตอ
เป็นต่อกับชนกี่นาทีได้ครับนะ
อ่าสามสิบว่าแล้ว
สามสิบว่านะครับท่านผู้ชมครับ
สามสิบว่า
กี่เดือนมาแล้วครับนะ
ประมาณ
ช่องเดือนสามช่องสามเรามาแล้วว่าปะนะนะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือดุกดางแปดแท่นเหล็กหรือกิ่งโค้งนะครับก้องในเบียร์ไก่โคนองนัดชานะครับปกติเราเลี้ยงอยู่ที่ไหนครับนะ
เลี้ยงอยู่สีหน้าบัวครับ
ที่หน้าบอนนะครับท่านผู้ชมครับเลี้ยงอยู่ที่หน้าบอนครับไม่ไกลไม่ไกลจากอำเภอหลอนนะครับ ครับเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทีมนะครับเป็นแรงใจให้กับทางสนามกับย้ำกันอีกครั้งนะครับสนามจนวันที่เก้าวันที่สิบธันวานะครับและก็จะเปรียบวัวในวันที่แปดและวันที่สิบสามธันวาเพื่อเข้ารอบจนเดือนมกรานะครับ
ใช่ใช่ เขาจะมันจะรอด้านนู้นเลยนะ
ครับ เราชนเราเปรียบสองวันนะครับเป็นรายการพิเศษของนายกแชมป์นะครับเราแจ้งกันมาเปิดสามนะครับ ครับเราอยู่กับ แดงงามเบญจวรรณกับเรือว่าแดงสุดห่วงของหนองบอนคลายโคซับว่าอยู่ที่คุณหน้าไส้นะครับจากหน้าไส้ครับ น้องอย่าขึ้นเร็วน้องอย่าขึ้นน้องไม่ดื้อน้องไม่ดื้อเอ้ยอย่าขึ้นนักเดียวน้องคอยนอนแล้ว ครับนี่คือแดงงามเบญจวรรณนะครับแดงสุดห่วงกับห่วงหมากัน ห่วงนอนนี่ห่วงนอน ครับ ชนกับดุกดางแปดเส้นเล็กเรียกคิงคองนะครับเราไปเยี่ยมมาแล้วครับ แดงงามเบญจวรรณจนวันนี้ว่าตีตาได้เลยครับนะ
ว่าติดจ้องครับ
ว่าตีซองว่าไหนก็ได้เสื้อเลยนะ
ครับ
ครับนี่เสื้อกับท่านผู้ชมครับเสื้อช่วยงามทีเดียวครับ ว่าแดงนี่ชนะจากสนาม
หาได้ครับ
หน้าซ้ายชนนั่นไหมครับ
สี่ทิศนาทีครับ
สี่สิบนาทีนะครับกว่าจะชนะได้นะครับ ก็เราพลัดต่อพลัดรองหรือว่าเราเป็นต่อรถหรือว่าเป็นรองรถ
ครับเป็นโต๊ะเป็นร่องครับ
เป็นต่อเป็นรองนี่ครับว่าที่มันจะร้อยกันตรงนี้เลยครับ เป็นต่อแล้วครับเป็นรองเป็นรองแล้วครับเป็นต่อแล้วกันหนาปันนี้กับได้เรือท่ามาดเลยนะครับ กับสำหรับ วันที่เก้าที่สิบนี้ก็รวมกันเป็นแรงใจให้ครับแดงงามเป็นยาวันในควายตีซองนะครับ กับการ สำหรับควายแหลกก็ผ่านมาแล้วในรวมที่สิบนาทีควายตีซองเรามาแล้วว่าจะชนสักกี่นาทีนะครับ ขอบคุณทางที่บ้านหมากที่อนุญาตให้เข้ามาเยี่ยมนะครับ